เราก็ไม่คาดคิดครับว่ามันจะเกิดภาพนี้ครับ
ประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยครับ
ภาพที่สนามศุภชลาศัยแตกครับ
ล้นสนามสุข อีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โห
จากไม่เคยมีมาก่อนมี
ผู้บรรยาย
สุดๆจริงๆครับ
สมัย
ทั้ง
โอ้โห
นู้นเลยจุ๊บเปีย
สองคนก็ไม่
ใช่ครับ
พงษ์ครับ
เห็นครับไม่เคยเห็นครับไม่เคยเห็นกับตาเนื้อวันนี้เราเห็นกับตาเนื้อครับ
ยุคปิยพงษ์ยอนนะ
แต่เราห่วงความปลอดภัยของคุณผู้ชมมากกว่าครับยังไงขอความร่วมมือครับ
ยังเข้ามาอีกแล้วเนี่ยโอ้โหเข้ามาอีกเรื่อยๆเลย เฮ้ยฟิวยังไงน้องฟิว
ไม่มีที่นั่งแล้วจริงๆนะครับขอ
เจอยังไงน้องเจอ
ใช่ครับ
เว้นที่หน่อยครับ
เข้าไปอีกเจอเข้าไป
ไม่งั้นจัดการแข่งขันไม่ได้จริงๆครับ
เจอขยับเข้าไปเดี๋ยวน้องครับ
อย่านะหงายตึงลงมาไม่ได้เขาเกจรเลยนะขยับเข้าไป
คุณผู้ชม ที่รับชมอยู่ทางออนไลน์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube TikTok นะครับ
มันจะหงายนี่นะลูก
ตอนนี้คุณผู้ชม รอ การจัดการ ในการแข่งขันสักครู่หนึ่งนะครับเชื่อว่าอีกไม่กี่อึดใจครับ จะได้รับชมกันเพราะตอนนี้ในสนามเนี่ยถือว่า เกินความคาดหมายนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่มีความสุข ที่ทำ
ไม่ใช่ตรงนู้น ไม่ใช่สีม่วง
ไม่มีใครลุมไปเป็นหลานยายหนัดตัวเองก็ไปเป็นหลาน
หลานก็แย่งคนเดียวก็พอแล้วเนาะโอเคไหม